สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบเกม Contra ครับ ก็จะเป็น Contra เหมือนต้นตำรับภาคแรกๆนะครับ เลยนะครับ นี่มีแต่ภาพกราฟิกสวยกว่านะครับ แล้วก็แอบเล่นยากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็มีอะไร option ที่ ลูกเล่นของเกมเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ เกมนี้เล่นได้สองคนนะ เล่นได้สองคน
Our weapons have a secret overload function.
ผมบอกเลยว่าเล่นคนเดียวแอบ ยาก
Sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย นะครับ แต่ก็เล่นได้เพลินๆนะครับ สนุกสนุก
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire. It's been a while, Bill. What are you doing here?
โอเคนะ ครับ ผมก็ ทดสอบประมาณนี้นะครับ
We're here to save your ass.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ รีวิวเกมอะไรก็
If the E M C was gonna stick its nose in this operation,
สามารถ
they could have at least have sent a small army.
คอมเมนต์ไว้ ได้เลยนะครับ แล้ว ก็ถ้าอยาก
Looks like a small army couldn't handle it.
สนับสนุน กันนะครับก็
So here we are.
สินค้านะครับ
<laughs> I suppose so.
ตรงใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
At any rate, stay alert. These guys aren't messing around. What's the sit rep, Ironside? Where are your guys?
อันนี้มันด่านแรกนะ ผมบอก เลยแค่ด่านแรกนี่ก็
I lost contact while running advanced recon.
ยาก นะครับ แอบยากนิด นึง
Probably signal jammers or something.
นะครับ
I'm not worried. Put that in your book. I'll keep in touch,
ก็ถ้าใครมีจอยแยกเนี่ย
just in case things get too hot for you Contra.
ก็สามารถ เอาอีจอยมาต่อเล่นได้สองคนเลยนะ
I heard Stanley's update.
ครับ
Let him worry about the G X Army. You two focus on finding the enemy base. Roger that.
อ่ะเดี๋ยวเล่นไปสัก
Knock, knock.
นี่ก็บอสด่านแรกเลย คุณยังจำกันได้ใช่ไหมตอนเล่นตอนเด็กๆ เครื่องเฟมิคอม ปืนนี้มันโกงอะ ล็อกเก็ต
Big mistake.
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเกม Contra